สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว น้องชายร่ำไห้ ซัดแฟนไมเคิลป่วยแล้วก็ทิ้ง เชื่อต้นเหตุของการลาโลก น้องชายเผยไมเคิลพูพาร์ตป่วยซึมเศร้ารักษา 5 เดือน เหตุผิดหวังถูกแฟนทิ้ง ซัดแหลกอีกฝ่ายเป็นต้นเหตุทำให้เกิดเรื่องนี้ ไม่รู้อีกฝ่ายจะมางานศพไหม เพราะตนต่อว่าก่อนตัดสายทิ้ง น้ำตาไหลบอกรักพี่ชายมาก เป็นคนที่ดี ยันพี่ชายยังไม่มีลูก เวลาประมาณ 10:30 น.นายศุภกร โดมินิค วาสนารุ่งกิจ อายุ 51 ปี น้องชายของนายไมเคิล ชัยโรจน์ พูพาร์ตเดินทางมาติดต่อเจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อนำพี่ชายไปบำเพ็ญกุศลที่วัดสาครศูนย์ประชาสรรค์ศาลา 9 และจะมีพิธีรดน้ำเวลา 15 นาฬิกาโดยประมาณ พร้อมให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ก่อนหน้านี้ถามว่ามีสัญญาณอะไรไหม ไม่สบายอย่างเดียวครับ เป็นซึมเศร้า เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลภูมิพล ประมาณ 4-5 เดือนครับ ก่อนที่จะเป็นซึมเศร้าเขาน่าจะมีปัญหาเรื่องแฟนครับ มีปัญหาทะเลาะกับแฟนเขาที่อยู่ต่างจังหวัด ซึ่งตอนที่เขามาอยู่ที่นี่ แฟนเขาไม่ได้มาหา คือแฟนเขาให้มารักษาตัวครับ เขามาจากเชียงใหม่ ถามว่าไม่เคยเห็นปืนมาก่อนเลยใช่ไหม ไม่ทราบว่าเป็นของเขาเลยครับ เพราะไม่เคยเห็นมาก่อน ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยตัดพ้ออะไรเลยครับ ขณะเกิดเหตุคนในบ้านก็ไม่ได้ยินเสียงปืนครับ เพราะอยู่ด้านล่าง จนกระทั่งเห็นเขาไม่ลงมาทานข้าว ผิดสังเกตก็เลยขึ้นไปดู ประตูล็อก คาดว่าน่าจะเสียชีวิตช่วงแยกกัน ช่วงเที่ยงคืนครับ เขาขึ้นไปกับคุณแม่ ขึ้นไปนอน ผมก็อยู่ด้านล่าง ตอนเข้าไปเจอเขานอนนิ่ง เหมือนคนนอนหลับธรรมดา มีปืนอยู่ที่มือข้างขวาครับ ถามต่อว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คิดมาก่อนใช่ไหม ไม่คิดเลยครับ วินาทีที่เจอผมไปคนเดียวครับ คุณแม่อยู่ข้างล่าง ไม่กล้าให้ขึ้นไป เพราะคิดว่าอาจจะมีเหตุการณ์ไม่ดี ผมขึ้นไปก็ตกใจ ช็อกมากครับ หยิบโทรศัพท์แล้วโทรหา คืนก่อนหน้านั้นปกติทุกอย่างครับ แต่คุยกันหน้าตาเคร่งเครียด ที่ผ่านมาเขาเดินเหินปกติ ไม่ออกไปข้างนอก เพราะว่าไม่มีกระจิตกระใจ เขาไม่มีแรง คือสภาพเขาไม่ค่อยสบาย เขากินยาอยู่บ้าน ต้องกินยาหลังทานข้าว ไม่ได้ออกไปไหนก็ช่วงมารักษาตัว 3-4 เดือนนี้ครับ ถามว่าไม่มีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหม ไม่มีครับ ส่วนเขาชอบเล่นปืนมาก่อนไหมก็ไม่เคยทราบมาก่อนเลยครับ ไม่เคยเห็นเลย คนในบ้านก็ไม่มีใครมีปืนเลย ไม่ทราบว่ามาจากไหน น้องชายยังเผยว่าเลิกกับแฟนที่คบ 20 ปี กลัวเป็นภาระทางธุรกิจ จวกอีกฝ่ายไมเคิลป่วยก็ทิ้ง แฟนที่คบกันมา 20 ปีก็เลิกกันไป เขาไม่ได้อยู่ด้วย เพราะกลัวเป็นภาระทางธุรกิจ เขาทำธุรกิจ ตั้งแต่ไมเคิลป่วยก็ทิ้งไปเลย เขาก็เลยผิดหวัง ถามว่าก่อนเกิดเหตุได้คุยกับแฟนไหม ก็ไม่ทราบเลย เห็นคุยโทรศัพท์ แต่ไม่รู้คุยกับใครยังไง เขาคุยโทรศัพท์บ่อย ยืนยันว่าไม่เคยมีลูก ที่มีข่าวว่าลูกหนึ่งก็ไม่ใช่ลูกเขาครับ เขาไม่เคยมีลูก มีแต่ลูกเลี้ยง ตอนเขามีปัญหากับแฟน เขามาคุยกับคุณแม่ครับ แม่ก็ให้กำลังใจ เขาก็ฟัง มั่นใจว่าปัญหามาจากเรื่องแฟน ทะเลาะกันมาสักพักหนึ่ง ครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการตาย เขาทำตัวเอง ไม่มีใครทำเขา ถามว่าแฟนไมเคิลจะมาร่วมงานไหม เขาก็โทรมา แต่จะมางานไหมก็ไม่ทราบครับ เขาไม่ได้บอก เราตัดสายเขาไปครับ ผมต่อว่าเขาว่าเขาเป็นสาเหตุประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัดสายเขาไป ผมอยากบอกว่าผมรักพี่ชายมากๆ เพราะเขาเป็นคนดีมากๆ ส่วนคนที่เป็นต้นเหตุผมไม่ขอพูดครับ ทางทีมงาน TRNTV คนอ่านข่าวต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ mgronline อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ